ผมชื่อตั้ม ส่วนนั่นยายน้อย เราเป็นพี่น้องกัน พ่อแม่เสียตั้งแต่ยายน้อยเด็กๆ พวกเราอยู่กับยาย ถึงจะไม่มีพ่อแม่ พวกเราก็มีความสุข เพราะยายทำอาหารอร่อยๆให้กินทุกวัน
ได้ผักเยอะเลยนะพี่ตั้ม
เราเอาให้ยายกันเถอะ
ตั้ม เอาน้ำปลาให้ยายหน่อยลูก
อยู่ไหนอะยาย
อยู่ตรงนั้นแหละ
อยู่นี่ไงพี่ตั้ม พี่ตั้มซื่อบื้อเหรอ
โหยน้อยฉันมองไม่เห็นนี่
ฮ่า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 โห ข้าวซอยไก่สูตรยายของโปรดหนูเลย
อะไรที่ยายทำนี่ก็อร่อยหมดเลยน้อย
ตั้ม เดี๋ยวไปซื้อผักให้ยายหน่อยลูก เร็วๆหน่อยนะ
โอเคครับยาย เดี๋ยวผมกินเสร็จเดี๋ยวผมไปซื้อให้นะครับ
เย้
น้อย แล้วพี่อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่ซื้อผักให้ยายก่อน
น้าดูสิ มีเด็กเล่นอยู่ริมถนนด้วย มีพ่อแม่มันด้วย
ไหนของเอ็งวะ
น้อย มันหายไปไหน คุณเห็นเด็กผู้หญิงที่เล่นตรงนี้ไหม
เออ เห็นไปกับรถตู้เมื่อกี้นะ
ยาย ยาย เนี่ย ยายกินน้ำแล้วลักพาตัว
โอ้ ยายน้อย หลานของยาย
เดี๋ยวผมไปเรียกตำรวจก่อนนะ คุณตำรวจครับ ช่วยน้องผมด้วย น้องผมโดนลักพาตัว
ขอรายละเอียดรถผู้ต้องสงสัยสิ
รถรับส่งนักเรียนนี่แหละครับ สีบรอนซ์เงิน ไม่ทราบป้ายทะเบียนครับ
อ่ะ ใจเย็น เดี๋ยวพี่จะแจ้งจุดสกัดจับให้ แจ้งส่วนกลาง โปรดตั้งจุดสกัดจับรถตู้สีบรอนซ์เงิน ไม่ทราบเลขทะเบียน เป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะจับเด็กนักเรียน
น้า ข้างหน้ามีจุดตรวจ ทำไงดี
เออ ใช่ว่ะ ตำรวจเพียบเลย เดี๋ยวเราเข้าซอยข้างหน้าดีกว่าว่ะ เฮ้ย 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 รถเป็นไรวะ เฮ้ย ไอ้ซิม รถมีปัญหาว่ะ มึงมาช่วยกูดูหน่อยสิ อืมเป็นอะไรวะ เสีย สงสัยรถจะเสียว่ะเฮ้ยชิบหายแล้วเว้ย โหมันเป็นอะไรตอนนี้วะ โอ้ยเสร็จสักทีเว้ยซิมวะ
นะสักที
เฮ้ยเองไปดูสินางหนูนั่นมันยังอยู่ดีอยู่หรือเปล่าวะ
เฮ้ยน้ำมันหาย
เฮ้ยอะไรวะ มันหายไปได้ยังไงเนี่ย ตายหาอะไรซิม ช่วยกันหาดิมึงไปหาตรงนู้น ซิมชิบหายละเราต้องหนีแล้ววะไปปิดประตู
นะ
แย่แล้ว ฉันขับรถชนเด็ก
หลังจากที่น้อยถูกรถชน น้อยก็สูญเสียความทรงจำ คุณนายทองคำไม่ยอมไปแจ้งตำรวจ เพราะรู้สึกถูกชะตาและเอ็นดูน้อยมาก
ฮัลโหลว่าไงออม
แกมาเที่ยวบ้านฉันสิ เดี๋ยวจะพาไปกินของอร่อยแถวแถวบ้าน
ได้สิ เดี๋ยวเราให้แม่เราไปส่งนะ
สิ้นเสียงเพลงบรรเลงกล่อมใจ ตบเท้าเดินออกไปในโลกกว้าง มีสายลมนำทางพัดพา ไปตามสายทานแห่งฝันที่ยาวไกล มีน้ำตาขวากน้ำสายฝน ลมกรดมีเหล่านก เปล่งเสียงกำลังใจ
ออมฉันหิวแล้วอ่ะ
ได้สิ เดี๋ยวฉันจะพาไปกินของอร่อยๆที่ร้านเฮียตั้ม
เธอนั่งตรงนี้
เฮียข้าวซอยไก่สองด่วน
โอเคโอเค เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะ ออมนั่นใครอ่ะหน้าคุ้นๆนะ
ๆ เพื่อนหนูชื่อน้ำหวานมาจากในเมืองเฮียไม่รู้จักหรอก
อ๋อโอเคโอเคนั่งรอก่อนนะ
เดินผ่านแมคโครเข้าไป
พี่ตั้ม ยาย
หลังจากที่น้อยได้ชิมข้าวซอยไก่สูตรลับของยาย น้อยก็ฟื้นความจำทั้งหมด ผมบอกให้น้อยรู้ว่า ยายเสียไปแล้วเมื่อ5 ปีก่อน ยายคิดถึงน้อยทุกวัน น้อยได้ฟังก็เสียใจมาก ต้องขอบคุณข้าวซอยไก่ของยายที่ทำให้เราได้พบกันอีกครั้ง